สวัสดีครับท่านที่รับชมกับช่องของเรานะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเจ้าจอมอนิเตอร์คอมพิวเตอร์นะครับรุ่นใหม่นะครับที่มีความคุ้มค่า มากที่สุดตัวหนึ่งในตลาดนะครับจากที่ผมเองก็ ในยุคโควิดนะครับใช้เงินแต่ละบาทก็ต้องเทียบกันน่าดูเหมือนกันแล้วพอดีเราจะใช้จอสักตัวหนึ่งคือมาใช้ในงานทั้งด้านงานออฟฟิศกับงานเกมนะครับที่มันคุ้มไปได้ทั้งสองอย่าง ผมเจอเจ้าตัวนี้ครับเจ้าตัว Skyworth นะครับอันนี้เนี่ยซื้อมารีวิวเองเลยนะครับเพราะว่า ด้วยความ แบรนด์เนี่ยถามว่ารู้จักกันไหมผมว่าคนจะไม่ค่อยรู้จักจะเห็นว่ามันเป็นแบรนด์ของจอทีวีนะครับแต่ว่าพอดีผมได้ทำงานส่วนหนึ่งเกี่ยวกับพวกระบบบนรถเมล์ขสมกแล้วรู้ว่าจอ 22 นิ้วของขสมกที่เราเห็นกันทุกวันนี้ครับมันใช้ Skyworth นะครับแล้วค่อนข้างทนทีเดียว ก็เลยครับชั่งใจครับตัดสินใจเลยเอาวัดกันไปซื้อมาลองแล้วก็มาเล่นกันแล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับตัวนี้นะครับเป็น Skyworth นะครับรุ่นที่เป็น 29 นิ้วจอโค้ง นะครับตัวนี้เนี่ยหลายคนว่าเอ๊ะ ไม่ค่อยเห็นที่มีขายทั่วไปผมบังเอิญไปเจอในตัวของ JD นะครับอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่าเพลินไปเจอมา JD นะครับ JD เหมือนนำเข้ามาขายนะครับหรือเป็น ตัวแทนของทาง Skyworth สักอย่างนั่นแหละแต่ไม่รู้แหละผมก็ซื้อมาลองแล้วนะครับเพราะในนั้นเขาก็เขียนว่าประกัน3 ปีน่าสนใจก็เลยลองมาดูกันเราลองมาแกะดูนะครับเจ้าตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้มีการแกะไปแล้วนะครับเพราะต้องแกะมาลองจริงนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างก็เลย กล่องก็มีสภาพยุ่ยนิดนึง นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องที่ผมแกะมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ ตัวเครื่องนะครับก็จะเป็น จอโค้งนะครับ จะเป็นจอโค้ง มาดูอันนี้ก่อนครับว่าในกล่องมีอะไรกันบ้าง นะครับมาดูปุ๊บ แกะมาแรกเลยครับมีฐาน ก็ดูทั่วไปนะครับ แล้วก็มีแท่งอะไรสักอย่างเหมือนขลุ่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็แกะมา ตัวนี้ เป็นจอโค้งนะครับ ผมก็จริงๆเนี่ยผมว่าหลังๆถ้าซื้อจอเนาะโดยเฉพาะถ้าคอเกมผมว่าคงหนีไม่พ้นจอโค้งกันแหละ นะครับ อันนี้ผมเลยแกะให้ดูเลย นี่ครับจอโค้ง นะครับ ตรงนี้เป็นจอโค้ง ของแบรนด์ Skyworth นะครับ ผมว่าหลายคนไม่ค่อยคุ้นเนาะมันดู ใหม่ๆแต่ถ้าตามพวกโฮมโปรเราจะเห็นอยู่ตรงนี้ครับ 29 นิ้ว อย่างแรกที่เปิดดูก่อนหลังจากแกะกล่องมาครับโอ้โหมัน ตัวนี้นี่โค้งโค้งเอาเรื่องครับต้องบอกว่าโค้งเอาเรื่อง ผมก่อนหน้านี้มีการใช้เจ้าตัวมี่ 34 นิ้วไปนะครับ ตัวมี่เนี่ยอยู่ประมาณ 1,500R ก็โค้งนะครับจะเจอตัวนี้เข้าไปครับเขาคุยว่าของเขาอ่ะ 1,200R ก็ดูเหมือนจะจริงนะครับถ้าดูจากความโค้งของมันนะครับ มันจะโค้งกว่าจอปกติ นะครับตัวนี้เนี่ยเขาเน้นว่าพอให้มันโค้งมากๆคือเวลาเล่นเกมเนี่ยมันมีความรู้สึกคือมันมีมิติแล้วมันเหมือนมันอุ้มการมุมตาของการเล่นนะครับ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรครับผมมาดูแล้วเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันครับว่าเมื่อติดตั้งไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆการติดตั้งเนี่ยจอโค้งเนี่ยเราต้องติดตั้งโดยที่มีโฟมรับไว้นะครับโค้งจออย่าวางแบบนี้แล้วติดตั้งนะครับถ้าวางแบบนี้แล้วติดตั้งเนี่ยจอมีโอกาสเสียสูงนะครับ มันต้องโค้งไปกับโฟมมันก่อนนะครับแล้วเราก็มาแกะดูนะครับว่า มันติดตั้งอะไรได้บ้าง ก่อนติดตั้งเพื่อให้ดูง่ายครับ เรามาดูกันก่อนครับว่ามันมีพอร์ตอะไรมาให้บ้าง นะครับตัวนี้นะครับพอร์ตที่ได้ด้านหลังตัวเครื่องนะครับก็จะมีตัว พอร์ต power นะครับปลั๊กไฟนั่นเองนะครับ มี DP นะครับ Display Port มี HDMI 1 HDMI 2 แล้วก็พอร์ต Audio นะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของจอ สำหรับคอเกมหรือแม้กระทั่งทำงานออฟฟิศที่ควรจะมีนะครับก็มีครบ นะครับคราวนี้เวลาติดตั้งนะครับ ก็เราก็ควรจะติดตั้งบนถอดฝามานะครับก็ไม่มีอะไรก็เจ้าตัวนี้ ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ยึดน็อต คราวนี้ก็มาดูนะครับว่า ในชุดอุปกรณ์ให้มามีอะไรบ้างนะครับก็ดูโอเคนะครับดูเหมือนน็อตมีไม่กี่ตัวนะครับก็คือ มีน็อตสำหรับติดตั้งกับตัวฐานนะครับแล้วก็ที่ให้มาในกล่องด้วยนะครับก็คือชุด ติดตั้งแบบประเภทจอแขวนผนังนะครับก็มีให้มาครบนะครับเริ่มต้นก็คือขันน็อตใส่เจ้าตัว ด้านหลังตัวนี้ นะครับ อ๋อ ก่อนขันครับ ที่ต้องแกะให้ดูก่อนก็คือ ตัวนี้นะครับเป็นชุดฝาของมัน นะครับ โอเค ชุดนี้เป็นชุดฝาของมัน ถ้าเกิดเราสมมติถ้าเกิดจะติดตั้งแบบใช้ฐานก็ ติดตั้งได้เลย นะครับติดตั้งได้เลยขันน็อตเข้าไปในนี้ได้เลยแต่สำหรับท่านที่เป็นคอเกมนะครับแล้วก็หรือคอเล่นหุ้นนะครับบางคนต้องการเอาติดผนังนะครับก็เปิดฝาตัวนี้ออกมาครับเขาก็จะมีน็อต ยึดพวกนี้มาให้นะครับ ก็คือตัวยึดผนังนั่นเอง นะครับยึดผนังหรือว่ายึดพวกขาลอยนะครับขาที่แบบสำหรับบางคนที่เหมือน ขาที่เป็นขาเขาเรียกอะไรครับยืดหดได้พวกนี้ครับก็คือติดพวกนี้แทนแต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ใช้สำหรับขาตั้งเดียวเราก็ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับมันนะครับแต่เก็บพวกนี้ไว้ดีๆนะครับเพราะว่าเผื่อวันหนึ่งเราจะได้ใช้นะครับ นะครับวิธีการติดตั้งก็ไม่ยากครับก็แค่เอาฐานมันนะครับ ใส่น็อต นะครับแล้วไข นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าที่ทาง Skyworth นะครับให้ตัวฝาปิดมาด้วย นะครับปิดงานครับจะได้ดูสวย สวยหน่อย นะครับแล้วก็ ด้านล่างก็ขันน็อต2ตัวครับไม่ได้มีอะไร ติดตั้งง่ายครับ นี่ครับ จริงๆแม้กระทั่งผู้หญิงเองก็สามารถติดตั้งได้นะครับเพราะมันไม่มีอะไรเลย ขันน็อต3ตัวครับ จบแล้ว นะครับก็สามารถพร้อมใช้งานได้ละ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับเราถึงเอาโฟมออกนะครับ นี่ครับ นี่นะครับก็คือ จอ Skyworth 29 นิ้วเป็นจอโค้งนะครับอย่างแรกเรามาดูด้าน physical หรือด้านตัวมันก่อนนะครับ ตัวมันก็คือมีขาเป็นขา stand นะครับก็จะเป็นขายึดตายนะครับแต่ว่ามันสามารถปรับมุมได้ครับ ปรับมุมก้มมุมเงยได้นะครับ ก็ดูจากภาพแล้วก็น่าจะปรับมุมก้มมุมเงยได้ประมาณ 30-45 องศา นะครับไม่เกินนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ละ ดูขามันค่อนข้างเล็กบางแต่แข็งแรงนะครับเป็นเหล็ก นะครับหนักใช้ได้เลย ก็ในชุดที่ให้มานะครับ ก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับ แต่ด้วยความที่ ต้องอธิบายไงดีผมเข้าใจว่าน่าจะนำเข้ามาในเป็น เหมือนจากจีนเลยนะครับก็ดูปลั๊กก็ยังเป็นปลั๊กจีนอยู่ต้องใช้ตัวแปลงนะครับ ก็ลองดูครับ ของคุ้มค่าครับบางอย่างก็เลือกไม่ได้เยอะ นะครับก็หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่สาย power ที่ด้านหลังนะครับเขียน DC คราวนี้เราก็ หาสายที่แบนมาให้ อย่างแรกนะครับเวลาซื้อมาเนี่ยผมเจอปัญหาแรกพอดีที่ผมแก้แล้วนะครับคือเรื่องของภาษา นะครับเปิดมาปั๊บจีนปุ๊บเลยครับ วิธีแก้นะครับกดเมนูหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ ไล่ไปที่ตัว ฟังก์ชัน นะครับ ตัวที่4นับจากบนนะครับ ตัวที่4นับจากบน นะครับ 1 2 3 4เนี่ยนะครับ ก็กดเมนูอีกทีหนึ่งเข้าไปนะครับ แล้วกดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการเลือกภาษา นะครับ ก็จะมีเป็นภาษาทุกภาษายกเว้นภาษาไทย <laughs> นะครับ ถ้าเอาง่ายๆก็ภาษาอังกฤษครับ แล้วก็กดเมนูอีกทีหนึ่งก็จะเป็นกดออกนะครับ ตัวเมนูนะครับของเจ้าตัวรุ่น Skyworth 29 นิ้วตัวนี้เนี่ย นะครับ 29C1 เนี่ย มันมีเมนูที่ก็ถ้าสำหรับถ้าเทียบแล้ว ใช้งานก็ค่อนข้างจะเหมือนจอเกม ทั่วไปนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะครับตั้งแต่แรกนะครับอันแรกก็จะมีปรับแสงนะครับ ปรับ contrast ตัวนี้เนี่ย contrast อยู่ที่ 3,000 ต่อ 1 นะครับ ก็เทียบเท่ากับมี่ 34 นิ้วนะครับ 3,000 ต่อ 1 อันนี้คือตาม Spec ที่ผมค้นเจอนะครับ แล้วก็รองรับพวกกลุ่ม Eco นะครับ กลุ่ม DCR นะครับ ฟังก์ชันพวกนี้ก็จะมีมานะครับ แล้วก็มีการตั้งพวกแนวนอนแนวตั้งนะครับ ตั้งสีตั้ง fade นะครับ ตั้งอุณหภูมิสีนะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกได้นะครับว่า จะเป็นอุณหภูมิสีแบบที่ผู้ใช้ตั้งเองแบบ cold แบบ warm อันนี้ เหมือนทั่วไปเลยครับ เหมือนจอคอมทั่วไป นะครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของภาษาเรื่อง OSD นะครับ ที่สำคัญคือผมอยากให้มาดูตัวนี้นะครับ เรื่องของการตั้งสัญญาณเข้านะครับ ตัวนี้สามารถตั้งสัญญาณเข้าทั้งแบบ HDMI นะครับ หรือจะเป็น HDMI 1.2 หรือ DP นะครับ แล้วก็ตั้ง เสียงได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าตั้งเสียงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตัวนี้มีลำโพงนะครับ ตัวนี้ไม่มีลำโพงนะครับ ต้องต่อ แจ็ค audio ออกไปเองนะครับ แต่คือหมายความว่ามันควบคุมลำโพงได้เท่านั้นเอง นะครับ อีกอันนึงที่อยากจะเน้นก็คือเรื่องของตัว Low Blue Ray นะครับ ก็คือตัวตัดแสงสีฟ้า นะครับสำหรับ คนที่ชอบเล่นเกมนานๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นการช่วยถนอมสายตานะครับ แล้วก็ ฟังก์ชัน FreeSync นะครับ ตัวนี้จะเป็น FreeSync ที่เป็น Standard นะครับ ซึ่งต่างจากมี่อันนั้นจะเป็นของมี่ 34 นิ้วนี่เป็น FreeSync ที่เป็นพรีเมียม นะครับ แล้วก็เรื่องของ Overdrive อะไรพวกนี้เป็นฟังก์ชันที่ ทั่วไปครับที่ เขาเรียกว่า สำหรับการเล่นเกมเป็นเมนูที่ควรจะมีสำหรับจอที่สำหรับเล่นเกม นะครับ อันนี้เนี่ยผมทดสอบให้ดูก่อน โดยการนำสัญญาณเข้าทั้ง พอร์ตหนึ่งนะครับเป็น HDMI 1จะเป็นของสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ พอร์ตหนึ่งเป็นคอมพิวเตอร์อีกพอร์ตหนึ่งผมเอา ตัว Mi Stick ที่เป็น Android ที่เป็น stick มาเสียบนะครับ เพื่อ ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้ 2 พอร์ต พร้อมกันนะครับ หลังจากที่เราทดสอบไปแล้วนะครับ ผมพอจะสรุปนะครับให้กับท่านผู้ชมดังนี้นะครับ เจ้า Skyworth 29C1 นะครับมีจุดดีจุดด้อยอะไรบ้างนะครับ เรามาพูดถึงจุดดีก่อนนะครับ จุดดีของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ ขนาดที่ใหญ่ถึง 29 นิ้วนะครับ แล้วก็มีความโค้งนะครับ 1200R นะครับ ยิ่งตัวเลข 1200 หรือน้อยไปเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งมีความโค้งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ พอมันมีไซส์ 29 นิ้วนะครับ ผมสามารถทำงานออฟฟิศโดยแบ่งออกเป็น 2 หน้าหน้าต่างได้เลยนะครับ หน้าต่างซ้ายกับหน้าต่างขวา ซึ่งปัจจุบันนะครับการทำงานเราจะต้องการใช้งานแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราจะต้องดูเรื่องของ Facebook หรือดูเรื่องของนะครับเว็บไซต์นะครับแล้วอีกหน้าหนึ่งเราก็ทำงานไปด้วยนะครับ เราเดี๋ยวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นงานออนไลน์ เราจำเป็นต้องดูถึง 2 หน้าต่างพร้อมกัน นะครับรูปแบบการทำงานในเชิงออฟฟิศเนี่ยต้องเรียนตามตรงครับว่าโอเคผ่าน นะครับด้วยความละเอียดของจอ 29 นิ้วนะครับแล้วก็เรื่องของความละเอียดที่เป็น 2K นะครับมันไม่มากจนเกินไปหรือไม่น้อยจนเกินไป จนทำให้เมนูที่เราดูแสดงผลด้านบนนะครับมันเล็กหรือใหญ่เกินไป นะครับอันนี้ถือว่าโอเคสำหรับงานออฟฟิศนะครับ งานด้าน ตัดต่อวิดีโอหรืองานด้านกราฟิก อันนี้ต้องเรียนตามตรงครับว่าเจ้า 29C1 เนี่ย ผมไม่ค่อย recommend ให้ใช้งานด้านนี้เท่าไหร่นะครับจากการทดสอบในโหมดเรื่องของการแสดงสีนะครับผมเทียบกับจอ MacBook นะครับแล้วก็เทียบกับจอของ Surface Book 2 เราจะเห็นนะครับว่าการแสดงผลของ 29C1 เนี่ยสีน้ำเงินหรือสีม่วงเนี่ยโอเคยังรับได้นะครับแต่สีแดงเนี่ยนะครับมันจะออกสดนะครับคือในจอของ Mac หรือ Surface Book เนี่ยที่เป็นโน้ตบุ๊กเนี่ย ตัวนั้นจะเป็นสีส้มนะครับเป็นแดงที่อมส้มเยอะกว่า แต่ถ้าไปอยู่บน 29C1 สีมันจะออกแดงสดเลย นะครับสีเขียว นะครับที่อยู่บน Mac เนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวสดนะครับพอมาอยู่บนเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวที่สว่างนิดนึง นะครับถามว่า ดีไหม ถ้างานกราฟิกกับตัดต่อ ผมว่าอันนี้จะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าการคุมสีของเราที่หน้าจอนี้มันจะเพี้ยนจากความเป็นจริงนะครับ เมื่อเรามีการตัดต่อหรือใช้งานหรือทำแต่งภาพ Lightroom ออกไปแล้วเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าเราเห็นจอนี้มันอาจจะสด แต่ถ้าเกิด output ที่ได้นะครับ มันอาจจะชืดกว่าที่เราเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นงานด้านกราฟิกนะครับ งานด้านวิดีโอ อันนี้เนี่ยถ้า 29C1 เนี่ยถือเป็นจุดด้อยนิดนึง นะครับ แต่ถ้ามาอีกด้านหนึ่งล่ะ มางานด้านดูหนัง ถ้างานด้านดูหนังนะครับ ผมบอกตามตรงว่าถ้าดูจากเจ้าจอตัวนี้เนี่ยโอเคเลยนะครับ สีสด นะครับ ไม่ว่าจะการปรับแต่งมุมแสงสี หรือการปรับแต่งอุณหภูมิสีแบบไหนก็แล้วแต่สีที่ได้ค่อนข้างสดนะครับ ดูแล้วมันจะ สดใสนะครับ ดูแล้วฉ่ำงานด้านเกมนะครับ ก็เหมือนกันก็อย่างที่บอกครับเกมกับหนังมีความคล้ายกันนะครับ ก็ค่อนข้างสดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูโอเคเลย แล้วโดยเฉพาะการเล่นเกมมีสัดส่วนของภาพ 21:9 นะครับ สำหรับคอเล่นเกมผมก็ลืมบอกไป ตัวนี้เนี่ย ตาม Spec มันคือได้ 100 Hz นะครับ แล้วก็รองรับ FreeSync นะครับสำหรับคอเกมหลายคนผมคงไม่ต้องอธิบาย คงจะรู้กันดีอยู่แล้ว การเล่นเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าสมมติเกมพวก first person shooting เนี่ย โอเคเลย มุมมองเห็นได้กว้างนะครับ มุมมองเห็นได้กว้าง แต่เมาส์เนี่ยคุณอาจจะต้องเลือกใช้เมาส์ที่มี DPI สูงๆหน่อย ไม่งั้นมันจะปรับความไวได้ช้า แต่จุดด้อยนะครับ จุดด้อยของมันข้อแรกอย่างที่บอกนะครับ เรื่องของสี นะครับสำหรับงานกราฟิกงานวิดีโอตัดต่ออันนี้ ผมมองว่ายังมันตัวจอมันสดไป ข้อเสียที่ผมเจอข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของการเปลี่ยนเมนูที่จะเป็น Input 1 กับ Input 2 ที่เป็น HDMI 1 2 แล้วก็ DPI ไอ้ Digital Port นะครับ Display Port ต้องบอกว่าข้อเสียของมันคือเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยอันแรกเลย มันไม่มีปุ่มคีย์ลัดครับที่จะสลับได้ทันที คุณต้องเข้าไปที่เมนูนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนซอสเอาเอง นะครับข้อเสียที่ 2 ที่ผมเห็นชัดๆ คือเมื่อคุณเปลี่ยนซอสแล้วเนี่ยคุณจะต้องใจเย็นนิดหนึ่งคือนับประมาณ 6-7 วินาที นะครับกลมๆคือประมาณ 5 6 7 วินาทีเนี่ยเจอแน่ๆ มันถึงจะเปลี่ยนไปเป็นซอสอื่นหมายความว่าอย่างสมมติคุณเป็น HDMI 1 นะครับเราต่อจอคอมพิวเตอร์ไว้นะครับแล้ว HDMI 2เนี่ยผมเอาพวก Android Box เสียบไว้ไว้ดูหนัง นะครับเวลายามทำงานเครียดๆแล้วเปลี่ยน เวลาผมกดเปลี่ยนในเมนูเนี่ยเมื่อผมเปลี่ยนแล้วเนี่ยครั้งแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าผมรู้สึกเฮ้ยมันจอมันเสียเปล่าจริงๆมันไม่ได้เสียนะครับมันจะใช้เวลาในการสวิตช์สัญญาณภาพในแต่ละช่องสัญญาณเข้าเนี่ยใช้เวลาประมาณ 6 วินาที นะครับอันนี้สำหรับคนที่ใจร้อนเนี่ยอาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะครับภาพมันจะไม่ได้สลับตามที่ต้องการสักเท่าไหร่ นะครับนอกนั้นจากที่ใช้งานแล้ว อีกอันนึงถ้าทำมาให้จะดีมากคือตัวนี้เนี่ยมันปรับเรื่องมุมก้มเงยได้นะครับมันขาดอีกหน่อยนึงนะครับถ้ามันปรับความสูงได้อีกหน่อยนึงเนี่ยผมจะโอเคมาก นะครับแต่ด้วยราคา ไฮไลท์ของราคา ถามว่าทำไมผมถึงเลือกซื้อตัวนี้มา test แล้วก็ใช้งานแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนทราบนะครับ ทุกท่านลองเดาครับ 29 นิ้วนะครับจอโค้งนะครับ contrast 3,000 ต่อ 1 นะครับ สัดส่วน 21 ต่อ 9 นะครับ 1200R คุณคิดว่าเท่าไหร่ครับซึ่งผมไปเช็คในตลาดมานะครับ ในไซส์ 29 นิ้วเนี่ยมัน 7,000 up อะนะครับต่ำๆก็ 7,000 up จนระดับ หมื่นหรือหมื่นกลางนะครับแต่ตัวนี้นะครับ ที่ผมซื้อมาได้นะครับคือ 4,900 กว่าๆนะครับในระดับ 29 นิ้วราคา 4,900 นะครับการใช้งานอย่างที่ผมบอกว่ามีจุดเด่นจุดด้อยอะไรนั้นผู้ชมเนี่ยคงจะตัดสินใจได้แต่ถามผมนะครับด้วยราคา 4,900 กับจุดด้อยที่ผมเจอเมื่อกี้เนี่ย ผมลืมไปหมดแล้วนะครับคิดว่าในราคา 4,900 นะครับกับการใช้งานแบบนี้ตัวนี้ผมถือว่าโอเคเลยนะครับคุ้มค่า ทั้งเล่นเกมทั้งดูหนัง นะครับทั้งทำงาน นะครับ อันนี้ถือว่าครบจบในตัวเดียว แต่ถ้ากราฟิกเนี่ยผมก็ยังอย่างที่บอกนะครับ คุณอาจจะต้องมาปรับแต่งค่าสีของมันนิดนึง ถ้าเป็นกราฟิกนะครับ เพื่อให้มันตรงกับสีที่ต้องการ อย่างที่บอกครับทำงานเล่นเกมดูหนัง ตัวนี้จบครับ ลองดูครับ ถ้าเกิดใครสนใจแล้วในงบที่เราต้องใช้เงินประหยัดประหยัดแล้วเนี่ย ตัวนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยครับ